เมนูมื้อเย็นวันนี้มาอีกแล้วครับเพื่อนๆวันนี้ไปรับเด็กๆกลับจากโรงเรียนครับเมนูนี้พี่แทนคุณเป็นคนคิดเลยครับพี่แทนคุณบอกว่าอยากกินแกงเนื้อเนื้อใส่กะทิครับส่วนผักเนี่ยใส่เป็นมะเขือเปราะเจ้าพระยาครับเพื่อนๆเมนูนี้เนี่ยรู้สึกว่าไม่ได้กินนานแล้วครับเมนูเนื้อเขียงเนื้อเลยครับเขียงเนื้อเนี่ยอยู่แถวบ้านพี่เอฟเองครับอยู่แถวหน้าปากซอยเลยโอ้โหพูดซะใกล้เลยหน้าปากซอยแต่ระยะห่างกันหลายกิโลอยู่นะครับเพื่อนๆเนี่ยราคาเนื้อไปถึงไหนแล้วไม่รู้ครับแต่ที่เนี่ยโลละสองใบแดง
แกง
<laughs> พี่เอฟจัดมาครึ่งกิโลครับเพื่อนๆนี่เราก็เลยแวะซื้อเครื่องเคียงมาครับนั่นก็คือทำแกงครับเพื่อนๆประกอบด้วยมะเขือเปราะเจ้าพระยาครับจินดาแดงกระชายครับแล้วก็เม็ดพริกไทยสดแล้วก็มะเขือพวง
วัน รุดคือ
แจงเด็ดทุกอย่างเตรียมไว้เลยครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาหั่นเนื้อกันเขือเปราะเจ้าพระยาแช่น้ำเกลือไว้ครับมะเขือจะได้ขาวๆ
ของอย่างละนิดอย่างละหน่อยครับรับรองแกงอร่อยแน่นอนครับเพื่อนๆ
ช่วงนี้พืชผักสวนครัวของเราไม่ค่อยจะเจริญงอกงามครับเพื่อนๆช่วงที่แมลงศัตรูพืชเนี่ยค่อนข้างเยอะครับมีทั้งหนอนมีทั้งแมลงต้นไม้เราเนี่ยแย่เลยเพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีในการปลูกครั้งเนี่ยน้ำส้มควันไม้ก็เอาไม่อยู่ครับไม่ว่าจะเป็นต้นสาบเสือหรือว่าใบสะเดาเอามารวมกันแล้วพ่นก็เอาไม่อยู่เหมือนกันครับถ้าเกิดเป็นช่วงที่หนอนแมลงระบาดเนี่ยโอ้ยเล่นเอาแย่เลยครับเพื่อนๆต้นถั่วพี่เอฟปลูกไว้กำลังงามเลยครับถั่วฝักยาวที่ไหนได้เผลอแป๊บเดียวครับใบเนี่ยออกเป็นจุดแดงๆเลยแมลงค่อนข้างเยอะครับแล้วก็ผักสลัดแคลอีกโอ้ยปวดใจครับผักแคลเนี่ยกำลังงามเลยครับแคลไดโนเสาร์แคลใบหยิกตื่นเช้ามาดูจริงๆใบหายหมดเลยครับเพื่อนๆยอดนี่กุดเลยโดนแมลงกินตอนนี้ก็เลยต้องเพาะเมล็ดผักใหม่หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นผักแคลหรือว่าต้นถั่วต้นแตงครับเพื่อนๆตรงนี้ก็เลยต้องเป็นการอุดหนุนเกษตรกรที่ปลูกผักไปก่อนครับเพื่อนๆ
เป็น บาง
<laughs> นั่นก็คือการซื้อเขากินก่อนครับตอนนี้เราก็เตรียมวัตถุดิบเสร็จหมดแล้วครับเพื่อนๆเราก็เอากระทะมาตั้งเตาเลยครับกระทะร้อนแล้วเราก็ใส่น้ำมันพืชลงไปเลยครับเพื่อนๆแล้วเราก็ใส่น้ำพริกแกงที่เราผสมกับน้ำแล้วลงไปเลยครับใส่เนื้อวัวลงไปครับเติมน้ำอีกเล็กน้อยแล้วก็เคี่ยวเนื้อวัวทิ้งไว้ครับแล้วเราก็เดินไปเก็บใบกะเพรา <laughs> ซึ่งใบกะเพราเราดูแลอย่างดีครับกำลังงามเลยเออไม่ได้เหมือนกันครับใบกะเพราเนี่ยไม่มดแดงไฟก็พวกเพี้ยแมลงครับจะมากินใบกะเพราเราใบกะเพราเสร็จล้างใบกะเพราเตรียมไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาดูครับน้ำเนี่ยแห้งพอดีแล้วก็ใส่มะเขือลงไปได้เลยครับเพื่อนๆมะเขือเสร็จแล้วเติมน้ำเล็กน้อยครับเพื่อนๆพอน้ำเดือดเนี่ยเราก็ใส่กะทิลงไปเคี่ยวได้เลยครับกะทิพอให้เดือดพอให้แตกมันเสร็จแล้วเราก็ใส่เครื่องที่เราเตรียมไว้ได้เลยครับเพื่อนๆกระชายพริกจินดาแดงแล้วก็เม็ดพริกไทยเขียวๆครับพริกไทยสดแล้วก็โรยด้วยใบกะเพราครับแล้วก็โคเลโคเลให้เข้ากันตั้งไฟเคี่ยวอีกเล็กน้อยครับเพื่อนๆอ้อพี่เอฟลืมครับแหมเราเขือพวงไว้ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราเอามะเขือพวงใส่ที่หลังก็ได้เพราะว่าถ้าเกิดใส่มะเขือพวงตั้งแต่แรกเนี่ยมะเขือพวงเกินไปแล้วทำให้ผิวเขาเนี่ยช้ำดำได้ครับเพื่อนๆเสร็จแล้วครับหน้าตาก็ประมาณนี้เห็นแล้วหิวเลยครับตักใส่จานได้เลยอุ้ยไปกินข้าวเย็นพร้อมกันเถอะเห็นจานใหญ่ๆเนี่ยเนื้อวัวซื้อมาครึ่งกิโลเนี่ยใช้ไม่หมดนะครับใช้แค่ครึ่งเดียววันพรุ่งนี้พี่เอฟจะทำอีกเมนูหนึ่งครับเพราะว่าพี่เอฟเนี่ยได้หน่อไม้สับมาแล้วก็ได้ชะอมมาแล้วก็ได้ถั่วฝักยาวมาเอ๊ะหลายได้เลย <laughs> ฮ่าเป็นการอุดหนุนเกษตรกรครับเพื่อนๆเห็นสีสันจืดๆแบบนี้แต่ตอนกินเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับโอ้โหเผ็ดหูอื้อเผ็ดเนี่ยไม่ใช่เพราะน้ำพริกแกงอย่างเดียวนะครับมีทั้งใบกะเพรา มีทั้งพริกไทยมีทั้งพริกจินดาแดงโอ้โหเผ็ดถึงใจกินข้าวด้วยกันครับเพื่อนๆ